กลับไป center ทิ้งน้ำหนักมาข้างขวา น้ำหนักอยู่ที่นิ้วโป้งนั่นนิ้วก้อยนะเป็นอย่างเงี้ย นะน้ำหนักที่นิ้วโป้ง2 3 4ขาข้างขาข้างซ้ายตึง5วางส้นเก็บพุงเก็บก้น6 7เปลี่ยนข้าง and 1เดี๋ยวหมดนี้แล้วเดี๋ยวให้หายใจเอามือลง3 4อดทน5เงยหน้า6 7 8หายใจ and up มันเมื่อยมากๆค่ะท่านผู้ชม อีกเที่ยวหนึ่งมา up สุดท้าย and เปลี่ยนข้างค่ะเหมือนเดิมนะ and ไปน้ำหนัก เข่า parallel นิ้วโป้งน้ำหนักอยู่นิ้วโป้ง2 3 4 5 6 7เปลี่ยนข้าง and 1น้ำหนักอยู่นิ้วโป้ง3 4 5 6 7เปลี่ยนข้าง and 1 2อีกเซตเดียวข้างซ้ายแล้วก็จะพักแล้ว7 8ข้างซ้ายสุดท้ายอดทนอีกนิดยิ้มให้อีกหน่อย7 8โอเค แต่อดทนก็ทำได้เห็นไหมล่ะมันต้องแบบต้องอึดอึดอดอดอึดอึดอดอดเดี๋ยว turn in นะ อีก4 8ไม่เอาไหลลงเลยนะ ไม่เอาไหลลงเลยนะ4 8เดี๋ยวจะ นับเป็นจังหวะพูดให้ฟังขำๆ มา turn in นะเวลา turn in น้ำหนักอยู่ที่นิ้วโป้งเหมือนกันถ้านิ้วก้อยจะเป็นอย่างนี้ จริงๆนะอยู่ถ้าเกิดว่าเข้าใจนะคะจะอยู่สองน้ำหนักเลยคืออยู่ในทั้งนิ้วโป้งและนิ้วก้อยแต่น้ำหนักมันจะทิ้งมาที่นิ้วโป้งมากกว่าแล้วก็เข่าปิด turn in แล้วขาข้างซ้ายตึง นะคะเปลี่ยนข้างซิเช็คลายก่อนเช็ค ตรงๆ ขาตึง turn in ยังงอขาพอมากพอไหม งอขาแบบมันจะเห็นชัดไหมถ้างอจะเห็นชัดกว่าไหมสังเกตดู น้องนัท turn in นั่นแหละอ่ะมา5 4 4เซตเลยนะขวาซ้ายขวาซ้ายนะ ready 5 6หายใจลึกๆ and turn in 2 3 4 and 5ไหลนิ่งๆ7 8 turn in อีก1 2 3หายใจลึกๆเวลาวางส้นเก็บพุงเก็บก้น7 8เปลี่ยน1วางส้นเก็บพุงเก็บก้น5 6สุดท้ายทำไมครั้งนี้ไม่เมื่อยเลย2เมื่อยเปล่า3 4เมื่อยเปล่า5 6 7ไม่เมื่อยแถม2แถม2 1 2 3 4เข่าซ้ายตึง5 6สุดท้าย8แต้ม turn in 2ขาขวาตึง4 5 6 7โอเค เก่งจังมา isolation กินน้ำก่อนค่ะ <laughs> ใครมีเหงื่อบ้างยกมือขึ้น ดีมาก ขอบคุณค่ะ
เกิดอาการ
มันมีเหงื่อเพราะทำไมมันมีเหงื่อเรายังไม่ได้กระโดดโลดเต้นเลยทำไมมีเหงื่อเพราะอะไรคะ
กำลังภายใน
กำลังภายในแปลว่าปั๊มช้า